สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ มา เอาแผงโซล่าเซลล์นะครับวันนี้มาซื้อแผงโซล่าเซลล์เดี๋ยววันนี้จะพามาดูร้านที่ผมมามาซื้อของเนี่ยอุปกรณ์โซล่าเซลล์โดยเฉพาะโซล่าปั๊มน้ำนะครับถ้าใครที่อยาก ซื้อเอาไปติดตั้งเองนะครับที่นี่ก็มีการจำหน่ายแล้วก็แนะนำ เป็นอย่างดีก็มีบริการหลังการขายนะครับหมายถึงว่าเวลามีปัญหาก็มาส่งซ่อมหรือมาส่งเคลมที่นี่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ร้านยงสวัสดิ์นะครับยงสวัสดิ์เพ้นจำกัดนะครับจะเห็นว่า มีสีด้วยนะสีด้วยฝั่งนี้ฝั่งสีฝั่ง อุปกรณ์ก่อสร้างด้วยนะครับเราไปดูฝั่งนู้นนะฮะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งปั๊มน้ำเครื่องมือช่างต่างๆแผงโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยครับผม อ่าใครที่เคยใช้ ของโซล่าช็อปอยู่ก็น่าน่าจะทราบอยู่นะครับทีนี้เป็นร้านใหม่ที่มาเปิด เพิ่งมาเปิดจุดนี้ในในสุรินทร์นะฮะก็ผมเองก็ใช้อินเวอร์เตอร์ของโซล่าช็อปอยู่นะฮะ ก็มีจำหน่ายแล้วที่สุรินทร์มีสาขาแล้วนะครับใครที่อยากสนใจเข้ามาดูนะฮะ อ่าตอนนี้กำลัง test ปั๊มน้ำอยู่นะฮะ ตัวนี้ปั๊มน้ำชุดเล็กครับแผงเดียว ท่อน้ำออกหนึ่งนิ้วนะฮะก็นี่ครับผม test run อยู่ submerse นะ submerse ใช้ในชุดบ้านสวนเล็กๆนะครับ ขึ้นแทงขึ้นอะไรนะครับไปดูข้างในกัน อ่ามีทั้งแผง poly mono ครับวันนี้นะฮะที่นี่แผง poly สามร้อยสามสิบวัตต์เนี่ยราคาไม่ถึง สามพัน นะฮะ นะฮะ อันนี้สามร้อยสี่สิบวัตต์ นะฮะ เนี่ยครับผม อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่ง เบรกเกอร์ ดี ซี ต่างๆนะครับ นี่ครับผมอินเวอร์เตอร์นะครับของ Solar Shop นะครับตัวนี้ผมก็ใช้อยู่แต่ไม่ได้เป็นรุ่นที่ปรับแอมปรับตั้งตัดได้ตัวนี้ตั้งตัดได้นะครับตัวนี้ตั้งตัดได้ นะฮะ นี่ นะครับผมแล้วก็โซนนี้ปั๊มน้ำนะฮะอันนี้ปั๊มหนึ่งนิ้วนะฮะท่านผู้ชมเป็น อ่า control เป็น ดี ซี bus rate นะฮะอย่างนี้ นะครับสี่สิบแปดโวลต์นะครับสี่สิบแปดโวลต์เป็นมี power มี เอ็ม พี พี ที ในตัวนะครับ เอ็ม พี พี ที ก็คือ ดี ซี bus rate นั่นแหละ นะฮะตัวนี้เคยเห็นแต่ยี่สิบสี่โวลต์นะฮะอันนี้มาสี่สิบแปดโวลต์เลยอนุกรมสองแผงนะครับใช้บ้านสวนนะฮะบ้านสวนเติมขึ้นแทงน้ำได้นะฮะใช้ในบ้านสวนรดผัก รถผักใช้รอบบ้านหลังเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากอันนี้ไม่ใหญ่มากเพราะท่อน้ำออกหนึ่งนิ้ว นะครับ เน้นที่สระน้ำแล้วกันนะครับสระน้ำแล้วกัน อ่า ฝั่งนี้มาใหญ่หน่อยครับปั๊มน้ำมาอันนี้ หนึ่งแรงครึ่งสองแรงสามแรงนะครับสามแรงนะฮะ ก็ถ้าตัวนี้ก็ยิงสปริงเกอร์ได้หลายหัวเลยนะฮะตัวนี้ท่อเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นท่อ สี่นิ้วเลยนะครับ นี่ท่อสี่นิ้วนะฮะ ใช้ไฟบ้านได้ด้วยนะครับโซล่าได้ด้วยนะฮะอันนี้มุมของปั๊มต่างๆนะครับของไฮบริดซันครับปั๊มเนี่ย นะฮะ แล้วก็โซนนี้โซน ไฟถนนโซล่าเซลล์สปอตไลท์โซล่าเซลล์ก็มีนะครับก็มีอุปกรณ์ยึดแผงต่างๆนะฮะสายไฟ พี วี นะครับ เบอร์สี่นะครับแล้วก็สาย ground มีทั้งสาย วี ซี ที สำหรับหย่อนปั๊มน้ำนะฮะที่นี่ก็มีการต่อสายไปให้ประกอบตู้ไปให้ด้วยนะฮะใครที่เอามา สั่งปั๊มน้ำที่นี่ก็ ต่อสายไปให้เลยก็ได้นะครับผม อันนี้ผมก็มาวันนี้มาเอา มาเอาแผงแล้วก็สายไฟต่างๆนะครับ สายหย่อนอ่าสายปั๊มหย่อน submerse เชือกหย่อนมีหมดนะครับมาที่นี่ครบที่เดียวนะครับโซล่าปั๊มแล้วก็ off grid แบตเตอรี่ก็มีนะฮะ อ่า diff gel ผมมาเอาไปแล้วนะฮะ diff gel ผมมาเอาไปแล้ว ตัว มีมีสองมีสองตัวนะมีของ New Max กับอ่า โค โค โคแซนะครับผมเอาโคแซไปนะฮะอันนี้ diff gel งานโซล่าเซลล์นะครับ งานโซล่าเซลล์ อ่า แล้วก็ ช่างไฟอุปกรณ์นะครับต่างๆสายฟงสายไฟมีหมดนะฮะมาที่นี่จบเลยนะฮะ ในเขตสุรินทร์ครับผมใครที่หาร้านอยากมาซื้อด้วยตัวเองนะครับราคาที่ เอ่อคือมีอุปกรณ์ทุกอย่างและทั้งการแนะนำนะครับทั้งการแนะนำราคาก็มีหลายราคาตามอุปกรณ์ตามคุณภาพ แต่ที่นี่ที่จำหน่ายนี่ก็คือคุณภาพนะครับคุณภาพ อ่า เนี่ยครับฝาปิดท่อบ่อบาดาลนะครับหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับ มีมีหมดนะครับผม อุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับตู้เชื่อมนะครับ อ่าสว่านแบตเตอรี่หรือไฟฟ้านะครับครอบคลุมนะครับครอบคลุมก็แวะมา อ่าสอบถามดูได้ครับผมสอบถามดูได้นะฮะ ที่ยงสวัสดิ์นะครับ ร้านอยู่ที่ อ่าตรงนี้เนี่ย ถ้า มาจากอำเภอสังขะนะครับ ถึงสี่แยกบิ๊กซีให้ให้เลี้ยวเลี้ยวขวาเข้ามานะครับเลี้ยวขวาจะเจอสามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายมา ร้านก็จะอยู่ตรงซ้ายมือเลยนะครับร้าน ข้างหน้ามีที่จอดรถกว้างนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ สำหรับรับของง่ายๆเลยนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับมาแวะมาชมกันได้นะครับมีทั้งท่อ พี วี ซี ข้อต่ออะไรหมดเลยนะฮะ นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับ เบอร์โทรร้านหรือรายละเอียดของร้านนะครับอยู่ใต้คลิปแล้วคลิกคลิกเข้าไปดูได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ